โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราเอาชีวิตรอดอีกแล้ว ถึงเวลาสร้าง ใช่ ดูหินผมเซมีประมาณ5,000 อัน นี่เป็นผลจากการฟาร์มเมื่อหลาย EP ที่แล้ว ทำไมบ้านมันมีรูหน้าบ้านด้วยเพราะไอ้ creeper นั่น ใช่ ตอนผมถ่าย take แรก take แรกมันกระตุกนิดหน่อยมาเลยหายไปเลย ใช่มันหายไปเลย oh no พี่ฉันออกมาจากห้องน้ำแล้ว oh no oh no มันต้องมาฉันแน่เลย oh no แต่ผมจะไปลอยกระทงที่ วัดบางขัน แต่วัดบางขันอะสุขสันต์วันลอยกระทง ใช่ ล่วงหน้าหรือมันก็ล่วงหลังไม่ล่วงหลังอะ ล่วงหลังวัดเตอะ ลับหลังไม่ใช่พริก โอ้ no ไม่มี pickaxe โอ้อย่าไปคงอย่าไปเครียด อ้อ ไม่เจ็บเลยอ่ะ ก็จะเป็น คลังเก็บของโกดังของเรา อือ ขึ้นมา แบบสวยอ่ะสวยสร้างสวยๆอ่ะ โอ้โห เอาแบบใหญ่ๆเลย เอาประมาณนี้พอ ร่างโครงแบบ โอ้โย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึบ โอเคแล้วก็ทำการสร้าง ชุบชุบ10บล็อก เราต้องมาสูงสูงแล้วไปทำหลังคาด้วย บ้านแบบธรรมดากลายเป็นฐานทัพไม่มี pickaxe อีกแล้ว ทำไมไม่คา pickaxe ทิ้งไว้นี้ จกจกจกเมี่ยงประเมี่ยงประ นี่วาง วันนี้ไม่ได้เลยมาค่ะเลยผมไปทำโปรเจกต์200 subscribe ลึกคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไร ใช่ วันนี้ติดเรียนอยู่อะ ติดเรียนอะเพื่อนในห้องก็บ้าๆกันทั้งนั้นอะ เพื่อนในห้องมาแบบ น่าเบื่อ อ้าววางผิดอีกแล้วเป็นพวกแก เป็นพวกแกไอแรงโน้มถ่วง ถ้าไม่มีไอน์สไตน์จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ติดโอ้ วาง สวยปะเนี่ยสวยปะ คุณคิดว่าสวยปะ ไม่สวยหรอก นี่มันก็เหลี่ยมๆมาเหลี่ยมๆอ่ะ อย่าหัวแหลมๆอ่ะมันจะเหลี่ยมๆหน่อยอ่ะ หัวเหลี่ยมเลยอ่ะเล่น Minecraft เยอะเกินจนสมองจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว แบบ เมื่อก่อนก็เล่น รางตายอัลฟาเพื่อนอ่ะเดทเลยโอ้ my god มืด มืด monster ต้องเกิดบนนี้แน่เลย หาไฟแบบ อยู่ข้างล่างโว้ว สว่างจ้า สว่างตาแตกเลยอะ ทอส22อัน ทอสหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยไม่เข้าใจทอดหายไปไหนก็หลุมพี่ไงอะไม่ใจไม่ได้สมองเสื่อม ความจำเสื่อมอะ นี่เจ๋งเจ๋งเลย เจ๋งคือไม่มี pickaxe ชึบ วางตัวคาไปด้วยเลยอะ ไอ้ทึ่มเอ้ย แกทำอะไรลงไปแกรู้ไหมแกทำอะไรลงไป What are you doing man แล้วเรามีทางออกด้วยสิถ้าไม่มีทางออกแล้วเราออกยังไงข้างบนเนี้ยทางหนีไฟอะ you know ทางหนีไฟอะ เราต้องมีทางหนีไฟด้วยมันถึงจะสวย จะทุบบอกทำไมอะตรงนี้สวยแล้วเนี่ยนี่ แค่วางบันไดตรงนั้นนะไอ้ทึ่มเว้ย ต่อทางออก เบอร์ โอ้ ไม่เป็นไรเราลื้อฟาร์มชาวบ้านได้เพราะไม่มีชาวบ้านแล้ว ไม่มีเหลือแล้วไม่มีใครเหลือเลย ก็ปุ๊บจะทำเป็นทางเข้าสุดสวยงาม ใช่สวยงาม ชึบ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  ส่วนตรงนี้ด้วย น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วโว้โว้โว้ วางชึบชึบ อ่ะ ชึบ เอาติดเอา ตึบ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  นี่เจ๋ง วางทอดด้วย เพื่อความสว่าง นี่เจ๋ง จริงชื่อพ่อผมชื่อช่องผมสิมันเพี้ยนไปเป็นพอพานอ่ะ มันก็ยาวนะแบบ Fox Channel TH Thailand อ่ะ จากการคาบกล่องมาเยอะๆเลย เพราะของตรงนี้มันก็จะแบบ จะปุ๊บปุ๊บแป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 ๊บมาก มานี่ กล่อง7อัน ไอ้ตรงนี้จะทำไว้ทำไมอ่ะทำไว้ตกปลา มันไม่ได้ตกอ่ะมันไม่ได้ตกอ่ะเมื่อก่อนผมแบบ ตอนที่ยังไม่ได้อัดคลิปผมตกแบบโอ้แบบ อดอยากแล้ว เป็นคนแบบ ว้า my god นี่เราสร้างตรงนี้ไว้ทำไมอ่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวดีกว่าเป็น นครชัยแอร์ไม่ใช่ ใส่หน้าต่างให้เขาด้วยดีเนี่ย สวย เฮ้ยแบบหน้าต่างแบบคุมตรงนี้เลย แบบสร้างหน้าต่าง แล้วไม่มีหน้าต่างเนี่ยมันก็แบบวืดเกินไป มันมืดมันจะไม่สวยอ่ะ นี่แบบนี้ สวยขึ้นเยอะ ส่วนแก ไอ้โต๊ะคาบไร้ประโยชน์ มานิ่ง ปึ๊บ เราไม่มีไม้แล้วโอ้ปั๊ม ขี้เกียจใส่ sound effect ขี้เกียจจะตัว ไปเป็นพรมเช็ดเท้า เดี๋ยวเรามีมอสด้วยเหรอ แผ่นมอสนี่ไงพรม สวย มีพรม โน่จะมืดแล้ว เราต้องการ ประตู Oh no I don't have ประตู ทำไม่ได้ทำประตู ประตู ทำประตู ไม่ได้ I have in mind Oh no มันจะมืดแล้วโอ้ สวย กระจกเก็บไว้บนนี้เลยเก็บไว้ด้วยกัน เอาโอ้ทอดเยอะนี่หว่า แล้วจะไปหยิบทอดทำเพื่ออะไรอ่ะถ้าทอดมันเยอะแบบ เยอะท่วมหัวเก็บหินด้วยเราใช้หินไปเยอะเหมือนกันเนี่ย มันหายไปหลายสเต็กเลยอ่ะ ถังน้ำคบเพลิง เอานี่ไป เก็บทุกอย่างแล้วค่อยมาเรียง ชึบชึบชึบ เฮ้ยพวก นี่ ป้ายชื่อบ้านต้องมีครับไม่มีมันจะไม่สวยมันจะไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร แปะไว้ใต้บ้านเลยนี่แปะไว้ตรงนี้เลย นี่ รอแป้นพิมพ์ขึ้นมามัน มันแหลกนะ แหลกนะ อ่ะนี่ไป บ้านชื่อตัวเองอ่ะ อันนี้ นี่ไป มันบางทีหมายเล่น minecraft มันก็แหลกนะ มืดแล้วผมควรย้ายห้องนอนไปบนนั้นดีไหมอ่ะ ไม่อ่ะนอนข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวมันบ้านถล่มอ่ะเดี๋ยว เป็นบ้านถล่มแล้วถ้านอนข้างบนมันก็จะไม่มีหินครับไฟนอกจากเพดาน อันนั้นตุยเนี่ยครับโอ้ยโว้ยโว้ย เฮ้ย ซอมบี้เข้าบ้าน เว้ย ธนูเอ็นชาร์จเลย อ้อ เสียแบบเหมือนไม่ได้ตายอ่ะมันเหมือนมันอื้อมากกว่ามันอื้อเลยอ่ะอื้อ เอ้ย ไอ skeleton ที่มันเก่าโว้ว ไปอยู่บนต้นไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อันนี้ไป ดาบพิเศษจากสวรรค์ มาประทานเจ้าขึ้นนรก ขึ้นสวรรค์พี่ไม่ใช่ขึ้นนรก ก็ขึ้นนรก ไอโครงกระดูกขึ้นนรก ถึงเวลาตัดไม้แล้วตัดไม้ทำลายป่าจนเกิดมาเป็นทุ่ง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 ซาฮุรอนอมรีบังเกียซาฮดาตีดำเยาฮีสรัมยา ใช่ คุณก็รู้เนี่ยว่าหลุมศพตรงนี้เป็นใครเดี๋ยวพระพันปีหลวงไงล่ะ เสด็จสวรรคตแล้ว อันนี้ ผมเศร้าอ่ะ นี่ไงมีประตูไป5 ล้านบาทแล้ว แต่แบบต้นไม้ที่วางตรงนี้ไม่โตสักทีมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร เนี่ยทำไมถึงบ้านมีทานตะวันเยอะไป ปลูกอ่ะตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงเตียวเนียวเนียวเนียว ก็แพนเวซอมบี้ไงเราจะได้เงินแบบดวงอาทิตย์มาแล้วเราก็ไปซื้อพืชได้ไม่ใช่มึงเล่นไปครับพี่ แล้วจะเปิดกล่องทำไมกล่องมันคราฟได้ปะ คราฟได้ดิพี่ ที่เหลือ เอาไปตกแต่งล้วนๆครับ เอ้ย what อะไรแวบๆเมื่อกี้อะ อะไรทุกคนเห็นใช่ไหมผมเห็นเหมือนธนูเวี่ยวเมื่อกี้เนี่ย ไปครับมีห้องระบายปะวะ ก็ไม่ได้ลงมอดอะไรไม่ได้ลงอะไรเลยอะ crafting table เดี๋ยวมันมาไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เนี่ยแล้ว craft crafting table มันทำไม craft เพื่ออะไร craft ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ประตูด้วยซ้ำ มึงงงอะไรพี่มึงงงอะไรมัน craft ได้ปะล่ะประตูอ่ะ มันจะ craft ได้ไง What the would do it ต้นไม้โตบนหิน จะ craft ตัว craft ทำไมมันพี่แยกไม่ออกระหว่างตัว craft กับประตูเหรอ ไอเสียงทำหัวตื้อเด้ อยู่บ้านอยู่เนี่ยโอ้ นี่ไง ประตู สวย เข้าบ้าน53 นาทีไม่นี่มันเลขลายนี่ไม่ใช่วันฮาโลวีน ไวกิ้งไวกิ้ง Seed เพน seed ไม่เอา seed มา เนี่ย โอ้มือมันเป็นอะไรอะมาเกมมันเป็นที่ตัวเกมมันไม่เป็นที่โทรศัพท์เราการกิมมั่ว สี มันตักข้าวสาลีเหรอวะไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ มันขัดใจอ่ะมันไม่มีหินด้วย มันขัดใจอ่ะ โอเคทุกคนวันนี้ขอตัว ลาไปก่อน